ในกรณีแบบนี้ทำถูกต้องแล้วนะครับพี่นะฮะจ่ายเงินไปแล้วโอนเงินปิดไปแล้วนะฮะของสินเชื่อมงคล แต่ยังโอนเข้ามาอีก โอ้ สมควรแล้วครับที่จะต้องบิดนะฮะอย่าปล่อยให้มันเลยเถิด จนเราเป็นหนี้เพิ่ม เป็นหนี้เพิ่มหมายถึงยังไงก็แบบนี้ฮะถ้าโอนมาอีก เราก็ต้องโอนคืนไปอีกพร้อมดอกเบี้ยอีก ทุกรอบนะฮะเป็นแบบนี้ทุกรอบนะฮะจากใครหลายๆคนนะฮะที่ยังไม่เข้าใจนะครับเพราะยังไม่เคยเจอแบบนี้ ที่ผมเคยอธิบายไปคือ สินเชื่อโอนเข้ามาเอง มีครับไม่ใช่ว่าไม่มี ของจริงครับ ก็เจอกันแบบนี้ แล้วถามผมว่า ข้อมูลที่เราให้ไปเนี่ยมันเป็นข้อมูลจริง มันจะมีผลอะไรไหมคือสินเชื่อทุกๆสินเชื่อนะฮะที่พวกเราสมัครไปเนี่ยส่วนมากเราก็เป็นข้อมูลจริงนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นหน้าบัญชีบัตรประชาชนใช่ไหม เป็นข้อมูลจริงหมด นะฮะ เอาง่ายๆว่าเราอยู่เฉยๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ยังมีข้อมูลเราเลย เพราะว่าเราเนี่ยได้ไปทำธุรกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลอบต.เทศบาล ประกันสังคม สถานีตำรวจ โอ้หลายอย่างฮะ หรือแม้กระทั่งธนาคาร คือทุกๆที่นะฮะตามข่าวนะครับ มีการขายข้อมูลกันทั้งนั้นให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะที่โดนจับกันไปแบบ ตามข่าวนะฮะขนาดเราอยู่เฉยๆข้อมูลเราก็ยังอยู่ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่เลย นะฮะ ตามข่าวก็ประมาณสิบกว่าล้านคนนะฮะข้อมูล อยู่ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อมูลพวกนี้นะครับถ้าทางแก้ก็คือไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ นะฮะลงไว้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าถ้ามิจฉาชีพเอาข้อมูลของเราเหล่านี้ เนี่ยทางราชการเนี่ยไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย เราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ก็ในเมื่อเรามาแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้ว หรือจะให้ดีเพิ่มความอุ่นใจ ไปเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่ ไม่ก็เปลี่ยนบัญชีใหม่เพื่อความสบายใจนะครับหลายๆคนก็ทำแบบนี้ แต่ถ้าเป็นบัญชีที่เราพ่วงกับเงินเดือน โรงงานบริษัทไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ สิ่งที่เราจะโดนน่ะ คือการกดลิงก์นะครับหรือให้เลข โอ ที พี ที่เงินเราเนี่ยจะโดนดูดออกไปก็เท่านั้นเอง เราห้ามกดลิงก์ใดๆถ้าสินเชื่อใดๆเนี่ยที่ติดต่อกับเราทางไลน์ห้ามเลยนะฮะถ้ามันให้ลิงก์อะไรมาก็อย่าไปกดละกัน นะฮะ ในส่วนของอีกเรื่องนึงค่าเพชรค่าเกมอะไรก็ไม่รู้นะฮะนั่นมันคือดอกเบี้ยครับดอกเบี้ยนะฮะมันก็ เป็นกลลวงในแอปอะเนาะนะครับซึ่ง ทำแบบนี้ออกมาเนี่ยทำให้เรางงนะครับ ค่าเพชรค่าเกมคืออะไรนั่นคือดอกเบี้ยครับสมมุติ ตามหลักโฆษณาเนี่ยกู้มาพันห้าดอกเบี้ยในโฆษณาเนี่ยมันสามสิบห้าบาทเองนะฮะแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยเป็นเดือนๆให้ผ่อนชำระได้แต่นี่ห้าหกวันเจ็ดวันทวงแล้ว แล้วอยู่ดีๆมีค่าเพชรค่าเกมประมาณห้าร้อย จากพันห้าให้เราจ่ายเนี่ยสองพันกว่า แบบนี้ก็มีครับเรื่องจริง ค่าเพชรค่าเกมก็คือดอกเบี้ยนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเราควรบิดครับ นะฮะควรบิดนะฮะ ข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูลตรงนะครับเป็นข้อมูลจริงที่พวกเราต้องทราบ ว่าเนี่ยมันคือแอปเถื่อนสินเชื่อเถื่อนนะฮะ